ประวัติศาสนาของศาสนาซิกข์ก่อตั้งขึ้นโดยคุรุนานะเทวะ ประถมศาสดา เป็นศาสนาเอกเทวนิยมที่มีอายุน้อยที่สุด จุดเริ่มต้นของศาสนาซิกข์นั้นนับตั้งแต่ปีเกิดของศาสดาองค์แรก คือปีพ.ศ. สองพันสิบสอง ศาสนาซิกข์เกิดขึ้นที่ประเทศอินเดียตอนเหนือในรัฐปัญจาบ คำว่าซิกข์เป็นภาษาปัญจาบ แปลว่า ผู้ศึกษาหรือศิษย์ คือชาวซิกข์ทุกคนเป็นศิษย์ของคุรุหรือครู มีด้วยกันทั้งสิ้นสิบองค์ ศาสนานี้เกิดขึ้นเพราะต้องการจะรวมศาสนาอิสลามกับฮินดูเข้าด้วยกัน แต่ไม่สำเร็จกลับเกิดศาสนาที่สามขึ้นคือศาสนาซิกข์ เนื่องจากสมัยนั้นศาสนาอิสลามมีอำนาจในอินเดีย เกิดต่อสู้ล้มตายกันทั่วไป ผู้เป็นปฐมศาสดาของศาสนานี้เกิดความสลดใจ ต้องการจะรวมศาสนานี้เพื่อประสานความร้าวฉานระหว่างฮินดูกับมุสลิม
ศาสดาหรือคุรุแห่งศาสนาซิกข์มีสิบท่าน ต่อจากนั้นศาสดาองค์ที่สิบได้ประกาศให้พระคัมภีร์เป็นศาสดาตลอดกาลแทน และไม่มีการแต่งตั้งศาสดาอีกต่อไป ยกเว้นนิกายนามธารีที่มีการนับคุรุศาสดาต่อ รายนามของคุรุศาสดาที่เป็นที่นับถือทั้งสิบท่านได้แก่ หนึ่ง คุรุนานัก สอง คุรุอังคัส สาม คุรุอมรธาตุ สี่ คุรุรามธาตุ ห้า คุรุออนชูน หก คุรุหอนโคพิน เจ็ด คุรุหอนลาย แปด คุรุหอนกิสัน เก้า คุรุเตบะฮาดุล สิบ คุรุโควินทสิงห์ หลังสิ้นสุดสมัยของคุรุโควินทสิงห์แล้ว ท่านคุรุโควินทสิงห์ได้แต่งตั้งให้มหาคัมภีร์คุรุกันสาหิบเป็นคุรุศาสดาอมตะตลอดไป กล่าวคือไม่มีการแต่งตั้งคุรุศาสดาเป็นบุคคลอีก แต่จะยึดถือพระคัมภีร์เป็นศาสดาตลอดกาล
นิกายของศาสนาซิกข์ที่สำคัญมีอยู่สองนิกาย คือ หนึ่ง นิกายนานักปันธิ หรือสหชที นิกายนี้หนักไปในทางนับถือคุรุนานัก จึงดำรงชีวิตอยู่อย่างเรียบง่าย ดำเนินรอยตามคุรุนานัก นิกายนี้โกนผมโกนหนวดเคราได้ สอง นิกายคาซาหรือสิงห์ นิกายนี้นับถือหนักไปในทางคุรุโควินทสิงห์ ผู้ที่นับถือนิกายนี้จะไว้ผมตลอดทั้งหนวดเครายาว โดยไม่ตัดหรือโกนตลอดชีวิต
สำหรับชาวซิกข์แล้ว มีคัมภีร์หลักสำคัญเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นคือ คุรุกรันตซาหิบ หรือคุรุครันธซาหิบ บางครั้งก็เรียกอีกชื่อว่า อาทิกรันตะ หรืออาทิครันธ์ คุรุครันธซาฮิบ คือ คัมภีร์ที่คุรุซิกข์ทั้งสิบพระองค์แต่งขึ้นเพื่อเป็นหลักในการปฏิบัติตนและใช้ชีวิตของชาวซิกข์ ชาวซิกข์ถือให้พระคัมภีร์นี้เป็นศาสดาหนึ่งเดียวตลอดกาล เป็นศาสดาองค์ที่สิบเอ็ดต่อจากคุรุศาสดาที่เป็นบุรุษทั้งสิบพระองค์ คุรุครันธซาฮิบ เริ่มต้นเขียนขึ้นครั้งแรกโดยคุรุอรชุน คุรุองค์ที่ห้า โดยรวบรวมคำสอนและบทสวดจากคุรุองค์ก่อนๆในหนังสือชื่อ อาทิครันถ์ ภายหลังคุรุโควินทสิงห์ คุรุองค์ที่สิบ ได้เพิ่มเติมบทสวดเนื้อหาเข้าไปจนเป็นฉบับที่นับถือกันมาจนปัจจุบันเรียกว่า คุรุครันธซาฮิบ
ศาสนาซิกข์มีหลักธรรมสำคัญที่เรียกว่า หลักธรรมสามประการ ได้แก่ หนึ่ง นำจับนา การระลึกถึงพระนามของพระเจ้าอยู่เสมอ เป็นการทำสมาธิและสวดมนต์ระลึกถึงพระเจ้า เพื่อให้เกิดความสงบสุขและมีจิตใจที่เข้มแข็ง สอง คีรัตกันนี การทำงานสุจริต เป็นการทำงานอย่างซื่อสัตย์ด้วยความพากเพียรและไม่แสวงหาผลประโยชน์จากผู้อื่น ถือเป็นการดำรงชีวิตที่มีคุณค่าและสอดคล้องกับหลักจริยธรรม สาม วันจักนา การแบ่งปันกับผู้อื่น โดยเฉพาะในด้านวัตถุและสิ่งของ เช่น อาหารหรือเงินทอง การช่วยเหลือและแบ่งปันนี้ เป็นการแสดงความเมตตาต่อผู้อื่น และสร้างความสัมพันธ์ในสังคมอย่างดี
พิธีกรรมสำคัญของศาสนาซิกข์มีอยู่ห้าพิธี หนึ่ง พิธีปาหุน คือพิธีล้างบาป เมื่อเสร็จพิธีแล้วก็จะรับเอากอทั้งห้าประการ ดังนี้ คือ หนึ่ง เกศ ได้แก่การไม่ตัดผม สอง กังคา ได้แก่หวีขนาดเล็ก สาม กระฉา ได้แก่กางเกงขาสั้น สี่ กลา ได้แก่กำไลทาด้วยเหล็ก ห้า กินรปาน ได้แก่ดาบ ผู้ที่ทำพิธีล้างบาปแล้วจะได้นามว่าสิงห์ต่อท้ายชื่อเหมือนกันหมดทุกคน สอง พิธีรับน้ำอมฤต มีบุคคลผู้เป็นที่รักของพระเจ้า เรียกว่าปัญจปิยะจำนวนห้าคนเป็นผู้ทำพิธี โดยนั่งเรียงเป็นแถวหันหน้าไปทางคุรุศาสดา ในสมัยที่ยังมีศาสดาอยู่ แต่ปัจจุบันต้องนั่งหันหน้าไปทางพระคัมภีร์ครันซาฮิบ สาม ประเพณีการเล่นดนตรีสวรรค์ ประเพณีนี้เป็นการแสดงออกซึ่งความเคารพในพระผู้เป็นเจ้า ชาวซิกนิยมสวดมนต์พร้อมกับมีดนตรีบรรเลงประกอบ เครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงมีลักษณะเหมือนหีบสี่เหลี่ยมซึ่งอาจเรียกว่าหีบเพลง สี่ ประเพณีโพกศีรษะ ชาวซิกข์มีลักษณะการแต่งกายแตกต่างจากชนกลุ่มในอินเดีย โดยศาสดาคุรุนานัก ผ้าโพกศีรษะเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของนักบุญและนักปราชญ์ทั้งหลาย ผ้าโพกศีรษะเรียกว่าดัตตา ผ้าที่ใช้นิยมเป็นผ้าฝ้ายเนื้อบาง ประเพณีครัวทาน ชาวซิกข์เรียกกันว่าปันกัต ซึ่งหมายถึงครัวสาธารณะที่เปิดให้คนทั่วไปได้รับประทานอาหารร่วมกัน ทุกคนย่อมได้รับการปฏิบัติที่เหมือนและเท่าเทียมกัน ประเพณีนี้เริ่มมาตั้งแต่สมัยของคุรุนานักที่เป็นปฐมศาสดา และสืบต่อกันมาในสมัยของศาสดาคุรุอังคัด ศาสดาคุรุอมรธาตุ
เวสาขีเป็นเทศกาลที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อและประวัติศาสตร์ของศาสนาซิกข์ โดยทั่วไปมีการเฉลิมฉลองในวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ เมษายนของทุกปี ชาวปัญจาบในตอนเหนือของอนุทวีปอินเดีย ถือให้วันเวสาขีเป็นวันขึ้นปีใหม่และยังเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวซิกข์ เพราะถือว่าเป็นการขึ้นยุคสมัยของขาลสา ในวันเวสาขี คุรุทวราจะปรับตกแต่งอย่างสวยงาม และจัดดนตรีกินทาน ชาวซิกข์จะร่วมกันเดินทางไปเยี่ยมคุรุทวราใกล้บ้าน ร่วมงานเทศกาลชุมชน รวมถึงจัดนาการกินทาน และร่วมนั่งรับประทานอาหารและแบ่งปันอาหารกัน
สัญลักษณ์ของศาสนาซิกข์ ขันธา มีที่มาตั้งแต่ราวทศวรรษแรกของคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ เป็นสัญลักษณ์ที่ปรากฏในธงนิสานสาฮิบ ประกอบด้วยสัญลักษณ์สามอย่างได้แก่ หนึ่ง ดาบขันธาสองปลาย สอง ชัครา หรือจักรอยู่ตรงกลาง สาม กินรปาน ปลายเดียวสองด้ามไขว้กันอยู่ด้านล่าง แสดงถึงมิรีปิรี คือความผสมผสานของความเป็นเอกภาพทั้งทางโลกและทางธรรม อยู่ร่วมกันได้เป็นฐานรองรับดาบขันธาและชัครา สัญลักษณ์ทั้งสามล้วนเป็นอาวุธของนักรบชาวซิกข์ วัดคุรุดวาราสีคุรุสิงห์สภา เป็นวัดซิกข์แห่งแรกในไทยที่มีประวัติยาวนานมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ตั้งอยู่ในย่านพาหุรัด มีลักษณะเป็นโดมสีทองอร่าม ด้านในตกแต่งตามศิลปะอินเดียดั้งเดิม
เวลาชาวซิกทักทายกันเขาใช้คำว่าอะไรบ้างครับ
มีสองนะ อันหนึ่งคือสัตริยกาล แปลว่า พระเจ้าทรงสัจจะชั่วนิรันดร์ความหมายคร่าวๆอีกการทักทายหนึ่งคือ
ครับ
<coughs> วาเฮกุรุจีกาคาลซาวาเฮกุรุจีกีฟเต แปลว่า ผู้บริสุทธิ์ในธรรมเป็นของพระองค์ แล้วนี่คือชัยชนะของพระองค์
อืม ขอบคุณมากครับ วายกุรุจีกาคาซาวายกุรุจีกี
วาเฮกุรุจีกีฟเต
อีกหนึ่งคำถามยอดฮิตเลยนะครับ ที่คนถามเข้ามาเยอะว่า แล้วต้องใส่หมวกกันน็อกไหม ใส่หมวกกันน็อกยังไง ก็คือชาวซิกที่โพกหัวจะไม่ได้สวมหมวกกันน็อกนะครับ ทั้งเวลาที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยตัวเอง แล้วก็เวลาซ้อนท้ายเลย เพราะว่า อ่า ตามพรบจราจรแล้วมีการยกเว้นให้นะครับ แต่สำหรับชาวซิกที่ไม่ได้โพกหัว แล้วก็ตัดผมด้วยเนี่ย เราไม่มีการยกเว้นทางข้อกฎหมายครับ ต้องใส่หมวกกันน็อกตามปกติ แต่ถ้าผู้ที่ไม่ได้ตัดผมแล้วโพกหัวเนี่ย สามารถโพกหัวขับขี่มอเตอร์ไซค์ได้ปกติเลยครับ ไม่ผิดกฎหมายครับ เวลาคันหัวทำยังไงครับ มีคนถามมา
ครับ มันก็จะมีสไลด์นะครับ ปกติอันนี้เอาไว้ใช้จัดผ้าเวลาให้ให้มันเรียบๆนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะสอดแล้วก็ คันหัวเกาได้ด้วย ก็จะเป็นเช่นนี้ประมาณนี้ครับ
ถ้าคันข้างบนนะครับทำไง
คันข้างบนคันข้างบนก็ เอาถูผ่านผ้าไปเลยครับ เกาผ่านผ้าไปเลย
อืม